ฝนตกนะเนี่ย น้ำขึ้นมาอีกแล้ว ไม่มาก็หิวกัน นั่น สุกายสวัสดีจ้าจากพิสุนะคะ สวยไหม ดีจ้ารักเอ่ย ตรงนี้เคยมีม้านั่งแม่จำได้ไหมตรงนี้เคยมีม้านั่ง เออตอนนี้ไม่มีแล้วไปแล้วน้ำพัดไปแล้ว นะ น้ำใสมาก โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลย ล้างมือก่อน พาไปดูน้ำตก รักเอย Channel สวัสดีจ้าจากคุณแม่จิราภานะคะเอ้าแล้วไม่ได้ใช้ไปแจกแม่จีบก่อน เดี๋ยวนะมือเปียก ร่มก็ไม่มีนะตากฝนนะเนี่ย นู่น
Vieni, Maria Rosa.
ตากฝนมา นะคะ เดี๋ยวพาไปดูน้ำตก
Vieni.
เบบี้ เบบี้ <laughs> อืม น้ำมันขึ้น พาไปดูแป๊บเดียวสาวเลยคงไม่ได้อยู่นานหรอกเพราะว่า เปียก ไม่ได้ไม่ได้กางร่มมาเปียกหมดเลย น้ำมันขึ้นมาอีกอะ แล้วคนก็มาถ่ายรูป มาถ่ายแต่รูปกัน ไม่มีใครเอาอาหารมาให้เขาเลย รู้ว่ามันสวย โอ้ <laughs> เอ้ยพี่จิกขอบคุณค่ะ อุ๊ยตาย เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ <laughs> หันแพนกล้องไปน่ะ คนนั้นน่ะเขายืนฉี่อยู่ เขาก็รีบรูดซิปเลย <laughs> พามาดูน้ำแป๊บหนึ่ง ลื่นนะเนี่ย ถ้าล้มก็ดึงกันคืนเลยเด้อ ดูน้ำ เอ้ยขนมหนึ่งห่อ แจกขนมแม่สุ พี่สวยตามพี่สุหรือยัง น้ำแรงมากเลย <laughs> เออ อาทิตย์ที่แล้วน่ากลัวอาทิตย์นี้สวย แต่วันนี้ฝนตกน้ำมาอีกแล้ว